พระมหาเจดีย์ศรีชัยมงคล ตั้งอยู่บริเวณวัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วราราม ตำบลผาน้ำย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ระยะทางจากตัวเมืองร้อยเอ็ดประมาณ 80 กิโลเมตร มีลักษณะเป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ที่วิจิตรงดงาม ใช้ศิลปะร่วมสมัยระหว่างภาคกลางและภาคอีสาน เป็นการผสมผสานกันระหว่างพระปฐมเจดีย์และพระธาตุพนม ใช้งบประมาณในการก่อสร้างถึงปัจจุบันกว่า 3,000 ล้านบาท ดำเนินการสร้างโดยพระอาจารย์ศรีมหาวิโร ซึ่งเป็นศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ภายในพระมหาเจดีย์มีทั้งหมด 6 ชั้นคือ ชั้นที่ 1 เป็นห้องโถงกว้างใหญ่โอ่อ่าผนังจารึกนามฐานาธิบดีต่างๆ ใช้เป็นห้องประชุมบำเพ็ญบุญ ชั้นที่ 2 เป็นห้องโถงโอ่อ่าเช่นกัน เป็นศาลาประชุมสงฆ์ ผนังติดตั้งรูปพระพุทธประวัติ ลวดลายไทยวิจิตรพิสดาร ชั้นที่ 3 เป็นชั้นอุโบสถ ประดิษฐานรูปพระคณาจารย์ปราชญ์อีสานในอดีต เป็นรูปเหมือนสลักหินอ่อน และหุ่นรูปเหมือนพระสุปฏิปันโน 101 องค์ ชั้นที่ 4 เป็นชั้นชมวิว ชมทัศนียภาพรอบภูเขาเขียว ชั้นที่ 5 จัดเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงวัดวาอาราม สถานปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐานที่หลวงปู่ศรีเคยบำเพ็ญธรรมมา ชั้นที่ 6 เป็นชั้นสูงสุด มีบันไดเวียน
ขึ้นไปชั้นบนนะคะ
119 ขั้น เป็นห้องโถงรูประฆังแปดเหลี่ยม บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ งดงามจริงๆเลยค่ะ สวยไปหมดทุกจุดเลยค่ะ ทางขึ้นชั้นบนสุดเลยค่ะ โอ้ยังมีอีกนะคะ ยังมีอีก <laughs> ตอนนี้ขาสั่นแล้วค่ะ
รัวเลยค่ะ
ว่าแต่สวยจริงๆ งามมาก โอ้นับถือคนออกแบบ นับถือคนทำ นับถือช่าง ขึ้นมาถึงนี่ละ ไป ไปไปไป ไปไปสู้สู้สู้ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปค่ะ เราหวังว่าด้วยศรัทธาเราจะขึ้นถึงค่ะ เราขึ้นมานะคะ จะเป็นบันไดเวียนแบบนี้ค่ะ โอ้ย
ฉันเป็นโรคกลัวความสูงค่ะ
อีกเป็นร้อยกว่าขั้นนะคะบันได โอ้ย สมกับที่ได้ขึ้นมาค่ะ งามจริงๆค่ะ
ไปก่อนไปก่อนเลยเขาบอกป้าไปก่อนเลย
ได้
ป้าไปก่อนเลย
ไม่ใช่
เขาบอกว่าโลก